นี้เราจะพาทุกคนไปนอน Disneyland กัน และเขาก็ได้มาแล้วหนึ่งตัว No no ยังไม่ถึงก็ไปกันต่อ นั่นก็คือเป็ดของเรา แล้วเราก็ต้องมาซื้อตั๋วเพิ่มอีกหนึ่ง นี่นะคะก็ นี่นะคะก็คือ What's in menu นี่อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าแซลมอนแล้ว เราลงไปฝากที่ล็อบบี้นะคะ แล้วก็พาน้องชายไปซื้อเสื้อก่อน คือน้องมันอยากได้เสื้อตัวหนึ่งมาก เราก็เลยเดี๋ยวพาไปก็ได้ แล้วคือตอนเนี้ยนางเร่งเราแบบสุดๆ สภาพก็คือเดี๋ยวรีบเอากระเป๋าลงไปฝากก่อนนะคะ วันนี้เราก็กำลังจะพาน้องสุดที่รักของเราไปดูเสื้อ มันก็คือห้างเดิมที่เมื่อวานเรามานี่แหละ เปียกไปแล้วครึ่งตัว ร่มคันเล็กเกิน ไป ฉันอยากกินชาจี พาเดินกลับไปซื้อชาจีเลยดิ
ไม่เอา
แกไม่อยากกินชาจีหรอ
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อย แกสั่งไม่ถูกอันหรือเปล่า
เมื่อวานที่เธอบอกมันก็ไม่อร่อย
ก็เมื่อวานอันนั้นฉันไม่ได้บอกว่ามันอร่อย เขาจะบอกว่าฉันเห็นคนรีวิวใน TikTok แล้วเขาบอกว่าอร่อย
ความเชื่อถือของเธอมันหมดไปแล้วอ่ะ
ไม่ ความเชื่อถือของฉันคือชาจีมันอร่อย แต่อันนั้นที่เขาบอกอร่อยกับมันไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปกินชาจีกันต่อนะคะ ถ้าซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ห้าง อันนี้ก็คือห้างเดียวกับที่มาเมื่อวานเลย คุณชายเขามีเสื้อมากนะคะส่วนเราทำหน้าที่แค่พามาเฉยๆ เพราะว่ามาคนเดียวแล้วนางมาไม่ได้ นี่นะคะร้านนี้ที่นางอยากมา Resimple อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านางชอบมาก นางบอกว่าแบบมันน่ารักมาก ดูตัวไหนน่ารักเชิ้ตอะนะ
มันคือเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อกันหนาว
เชิ้ตปะแค่ผ้ามันเหมือนผ้ากันฝนเฉยๆคือมันน่าจะเป็นแบรนด์จีนแล้วก็เป็นแบบร้านขายเสื้อยืดแบบอย่างเงี้ย สีประมาณนี้นะคะ คือน่ารักดีน่าจะแบบ เหมาะกับทรงผู้ชายอย่างงี้ ก็คือราคาอยู่ที่ตัวละประมาณ 1,800 เกือบ 2,000 นะคะ ตัวนี้เสื้อยืด มันได้แล้วหนึ่งตัว ฮะ แกแล้วตัวนั้นเหรอ
ใช่ มันคือเสื้อธรรมดา
ก็เป็นเสื้อที่มีกระเป๋าปะ
โอเคไม่แต่ผ้ามันแปลก
ผ้าคือ ผ้าอะไรไม่รู้
ๆเออมันคือผ้าอะไรไม่รู้มันเหมือนผ้ากันลม
นี่น่ารักสีฟ้าน่ารัก
ตัวนี้น่ารัก
ใช่ แกก็เอาไปแมทกับกางเกงยีนก็ได้เนี่ย
ใช่
ถูกถูกแล้วทำไมวันนี้ฉันต้องกลายเป็นเบ๊มันด้วยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย นี่นะคะไปแล้ว นู่นไปแล้วค่ะ ร้านเขาเสื้อผ้ามันเป็นแบบยูนิเซ็กนะคะ ก็คือแบบผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะนี่ สภาพก็จะสื่อสาร ไปลอง XS โอเคคือคุณแม่โทรตามแล้วนะคะ แต่ว่าคุณชายเขายังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้ก็คือต้องรอคุณชายเขาไอ้นั่นก่อนว่าจะเอาหรือไม่เอานะคะ ก็ต้องรีบกลับไปหาแม่ที่โรงแรมก่อน
Oversize.
มันต้องใส่กับเสื้อ
Yeah.
ฉันว่ามันต้องใส่เป็นคลุมกับเสื้อยืดข้างใน
เออใช่
เออ แล้วแกคิดว่าตัวไหนโอเค XS หรือ S
แล้วว่า S S โอเคแต่ว่าเสื้อตัวนี้มันใหญ่มาก
เรียบร้อยได้หนึ่งตัวนะคะ
อ๋อออกยัง
และเขาก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวไม่แต่เขาบอกว่ามันคืออะไรผ้า premium cotton อะไรก็ไม่รู้
ฉันว่ามีที่ไทย อันนี้มันผ้าเสื้อกันหนาว
เอาไปให้คุณพิมพ์จับว่าเป็นผ้าอะไร คุณพิมพ์รู้หมด แม่เรารู้หมดว่าเสื้อตัวไหนคือผ้าอะไรทั้งนั้น
มันก็จะบอก โอ๊ย ผ้าไทยถูกจะตาย
ไป
เรา
ตอนนี้ก็ต้องรีบกลับไปหาแม่ที่โรงแรมนะคะ ก่อนที่แม่จะโวยวายไปมากกว่านี้เอ้ยกลางดีทีถึงเหนื่อยแต่เช้าเลยนั้นในชาจีฉันจะกินชาจีแกจะกินหรือเปล่า
ไม่กิน
19โอเคไม่กินข้างหน้าตรงนั้นจะเป็นโรงแรมหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปร้านชาจีกันก่อนนะคะ ก่อนเข้าโรงแรมไป
เสื้อเหมือนที่มันใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่
500 บาท
ไม่ใช่
3,000 บาท น้องการ
เกือบ
ซื้อของถูก
เกือบถูกแล้วแม่
3,500
ไม่ใช่
600น้องการเสื้อ
2,000เท่าไหร่นะน้องการ
2,500
2,500ให้แม่จับ
มันจะหักเงินเดือนฉันได้ยังไงนี่
น้องการจ่ายเอง
ซื้อจากตังค์ของฉัน
ใช่ จะให้แม่จับเอง จะให้แม่จับเองว่าผ้ามันเป็นยังไง น้องการบอกว่าเดี๋ยวแม่ก็จะบ่นว่า
น้องการเสื้อแบบนี้ใช่ไหม
นี่มันผ้าเสื้อกันหนาว
ชอบใส่เสื้อแบบนี้
เสื้อกันลม
มันคือผ้าอะไร
มันเป็นผ้าเหมือนมีผ้าพวก เหมือนเป็นผ้า PC อ่ะ เป็นผ้าที่มีผ้าล่มผสมอยู่
เขาบอกเป็นอะไร cotton อะไรของเขาไม่รู้ fabric ตึ๊ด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 
ถือว่าซื้อแบรนด์เขาใช่ไหม
ใช่น้องบอกถือว่าซื้อแบรนด์เขาแต่แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินชาจีนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นคือเมื่อเช้าลืมว่าลบแอป WeChat ไปเพราะว่ามันกินที่นะคะ ก็เลยลบ เดี๋ยวไปกินชาจีกัน เหนียว
แต่รีดน่าจะยากเหมือนกันนะน้อง
No no ลูกชอบกิน อันนี้ก็อร่อย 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 ตามอันนี้อร่อย แต่ว่าชามันหอมไม่เหมือนกันแม่ก็เลือกเอา
ไม่ขนมที่เราการซื้อมาเมื่อวานอร่อยมาก โอเค กินไปสาม แล้วเราจะกิน อันนี้แป้งมาซื้อนี้
และนี่คือความวุ่นวายแล้วตอนนี้ก็จะกินแก้วไหน ซูมเอา
ตอนนี้มีเธอวุ่นวายอยู่คนเดียว
ถ้าสั่งนี้ไปหน้าไหนอะ
อันนี้ค่ะ
จำจี้มะเขือปอเปะ
ปังเอาไหน
หน้าแว่นพายเรือ
เดี๋ยวงงก็ดิจ่ายตังค์
ไม่เป็นไร
อันนี้ละกัน
อืม
ก็คืออะไรอ่ะ
ก็กดแล้วแกก็เลือกเอาแก้วเล็กแก้วใหญ่
ชามัทฉะแท้เกาหลี
แม่งเลย
เอาน้ำเย็นร้อนหวานมากหวานน้อย หวานมากหวานน้อย
หวาน
หวานปกติ เอ๊ะจบ
มันมีอะไรอีก
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มารอนะคะ อิ่มจังตังแม่
เสร็จแล้ว
ไปสั่งขึ้น
เงินไม่พอแม่ เงินในบัตรแม่ไม่มี
เงินในบัตร
โอเค คือ SCB Planet อ่ะ มันหักเงินจากผ่าน Alipay ไม่ได้นะคะ ก็คือถ้าเป็น YouTube มันทำได้แต่ SCB Planet อ่ะ ไม่รู้ทำไมมันถึงทำไม่ได้เหมือนกัน สรุปก็คือต้องมาเป็นรูดบัตรเหมือนเดิม ตอนนี้เราเดินไปเอาเงินเข้าธนาคารกันนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจแลกเราก็เลยเอาเงินไปใส่ธนาคารไว้เลยก็ดี นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเรามีเงินใช้แล้วเดี๋ยวเราเดินกลับไปร้านชาจีหาแม่กัน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปถนนอันฟูลู่กันต่อ คือเราไม่เคยไปถนนอันฝูลู่เลย เพราะว่ารอบที่แล้วมาก็ไปแต่แถวซินเทนตี้เลยพวกนี้พาไปดูกันว่าอันฝูลู่จะเป็นยังไง มาแล้ว
好好，我这边我破案了，你帮我，我这叫我朋友给你送过去好吗？
เรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้วชาจี เริ่มต้นวันด้วยน้ำหวานคือสิ่งที่ดีที่สุดเราเรียกรถได้แล้วนะคะทุกคนรออีก3 นาทีไปอู่คังลู่
ไอ้คนที่มันขับ กล้องใหม่ด้วยแป้งนะ
นี่นะคะตอนนี้เรากำลังจะไปตึกอู่คังลู่นะคะ ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันสีส้มๆ แล้วพอถ่ายรูปเช็คอินเสร็จเราก็ค่อยเดินไปถนนซินเคนตี้ต่อคือมันจะเป็นแบบที่ช้อปปิ้งทั้งทางตรงนั้นเลย นั่นแหละพาไปดูกันว่าแม่จะช็อปอะไรในวันนี้ นี่นะคะ ตึกที่เขามาถ่ายรูปเช็คอินกันก็คือตึกนี้ ก็คือมีแค่นี้แหละ ก็คือมีแค่ตึกสีส้มอะไรที่เขาจะมาถ่ายรูปกันนะคะ ส่วนเราก็คือไม่ได้อินขนาดนั้น เพราะฉะนั้นยืนดูเฉยๆ นี่สภาพพวกเราสองคนคือปวดฉี่นะคะ จะไปหาห้องน้ำก่อน ตอนนี้เราประสบปัญหากันตรงที่หาห้องน้ำไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน คือป้ายมันบอกว่าให้เดินตรงมาแต่คือเดินตรงมาไกลมากแล้วก็ยังไม่เจอห้องน้ำสักที ห้องน้ำอยู่ไหนนี่เราเจอห้องน้ำแล้วอยู่ตรงข้าม เดี๋ยวตอนนี้พวกเราจะไปกันที่ถนนอ้ายฝูรูนะคะ พาคุณแม่ไปช้อปปิ้งแล้วก็พาไปดูร้านกาแฟที่เป็นหมีเกาะแก้ว นี่นะคะ อันนี้ก็คือเดินไปอีกเกือบโลกว่าดู แต่ว่าทางก็คือเดินได้อยู่แล้วฝนก็ไม่ตกด้วย และแล้วเราก็มาสแกนปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าเดินไกลเกิน
สแกนอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ Alipay สแกน QR code นะแป้ง แม่ก็สแกน QR code
นี่เหรออนุญาตนะ
ทุก ใช่ เรียบร้อยค่ะ2คัน แล้วเดี๋ยวเราเดินไปตามหาอีก3คันข้างหน้า นี่นะคะ กดตัวนี้ เรียบร้อยนะคะ2คัน คันที่3คันที่4 อีกคันหนึ่งกำลังมา ต้องรอแป๊บหนึ่ง ตอนนั้นเขาเป็นคุณชายนะคะ ต้องรอแป๊บ ตรงอย่างเดียว
ตรงไปฝั่งนู้น
อันนี้คือทางที่เราต้องปั่นไปนะคะ คือรอไฟแดงก่อน เรียบร้อยนะคะทุกคนถึงที่หมาย ทางครบทุกคน
แทบจะเอาชีวิตไม่รอด
แล้วคือเขาก็บังคับให้มาจอดจักรยานตรงนี้นะคะ
ตื่นเต้นเหลือเกิน
และอีก2คนก็คือไปจอดอยู่ฝั่งนู้น และเดี๋ยวพาคุณแม่ไปเดินช้อปปิ้งอะคือแถวนี้มันจะมีพวกร้านเสื้อผ้าแล้วก็พวก Wiggle Wiggle อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ก็จะเป็นแบบว่าขนมคนเดินร้านขายของจุกจิกอะไรเงี้ย สรุปก็คือตรงนี้มันไม่มีอะไรนะคะ เราก็เลยจะ move ไปxintiandi กันทุกคน จีนคือนั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็ดูดบุหรี่ไฟฟ้าใส่เลย งงทำไมคนจีนสามารถดูดบุหรี่ได้ทุกที่ นี่ก็คือรถจะมาแล้วอีก1 นาทีเท่านั้น นี่มันแบบล้ำเกินไปพูดเลยว่าแอบลำบากนะคะ เพราะว่ามันล้ำเกิน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราพาทุกคนไปกินเป็ดปักกิ่งกันนะคะ มันคือร้านเดียวกับที่เราไปกินที่ปักกิ่งมา คือมันอร่อยมาก จะพาคุณแม่ไปชิมเป็ดปักกิ่ง มันมีสาขาอยู่ที่xintiandiด้วย
ทางม้าลายเนี่ย
มึงชินจูกุยังอายเลยอ่ะ
มันตัด ที่เนี่ยเหรอ
ก็มึงดูสี่แยกเขาดิ
ชีวิตอยู่ดีๆฝนก็ตกนะคะแล้วเรารีบไปร้านเป็ดปักกิ่งกันทุกคน นี่นะคะร้านที่จะพาแม่มากิน Peking Chamber อันนี้คือเป็นเป็ดปักกิ่งที่อร่อยมาก โอ้ยอ่ะโอ้ย เออ นะคะ รับบทออเดิร์ฟมาเป็นลิ้นจี่
นี่เจค่ะ
นี่คือชาที่แม่สั่งมา ใบเสร็จมาก่อนกินไปทั้งหมด 999 หยวนนะคะ มื้อนี้ ผัดผักแม่มาแล้ว นี่มาทั้งต้นเลย
เหมือนหมูอัดเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้นะ อะไรไม่รู้
หมูบ้านเราที่ลมควันอะหมูยัดไส้อ่ะ
เออน่าจะแบบนั้น
เป็ดของเรา
กันเหนียว
อันนี้เป็นนมปังแล้วก็มีตับห่าม
แต่บ้านเราอ่ะขอบมันเป็นสีน้ำตาลเป็นหนังหมู
มาแล
สอง้
วเป็ดปักกิ่ง
มันสอง
หมูสามชั้นอะไรไม่รู้
ขโมยตับห่านเราไปแล้วตอนนี้ ทำไมหอมไม่เหมือนเพื่อน ไม่หอมมาเป็นอย่างนี้ ร้อนไหม ดูเหมือนร้อนนะไฟยังลุกอยู่เลย
ไม่รู้จะจิ้มอะไร
จิ้มอันนี้เลยแล้วกัน
หน่อไม้
จิ้มให้รู้หมูหวานจริง
เห็ดทอดนะคะอันนี้
ก็หนึ่งตัว เอาเนื้อเอาหนังมาทำ
ครับทุกอย่างหมดเกลี้ยงหมดเลย
เสียดาย
ตอนนี้เราก็จะไปเดินเล่นที่xintiandiกันนะคะ จากนั้นเราก็ค่อย move ไปโรงแรม Toy Story ที่ Disneyland กัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะไปกินร้าน Butterful ต่อนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันอยู่ตรงแถวไหนของxintiandiแม่ไปกิน Butterful ขนมหวานแสนอร่อยนะคะ คือฝนตกทั้งวันอย่างเงี้ยวันนี้ เดินตามทางแบบนี้เลยก็จะถึง Butterful อุ้ยอันนี้คือ Jo Malone อะ ตรงนี้นะคะถึงxintiandiแล้วทุกคน นี่นะคะเราได้มาสองอย่างก็คือช็อกโกแลตกับชูครีม เรียบร้อยได้มาแล้วนะคะ เราก็กลับที่พักไปเอากระเป๋ากัน แล้วก็ move ไปโรงแรม Toy Story กันค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรา move ไปโรงแรมดิสนีย์กันนะคะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยที่เรานั่งรถคันใหญ่มา เราก็เลยเช่าเขาต่อไปโรงแรมดิสนีย์เลยเสียเพิ่มอีก 250 หยวนค่ะกระเป๋ามาแค่ 4 วันแต่ใบใหญ่หมดแล้วฉัน 9 วันใบแค่นี้
ไปเที่ยวเหรอ ไปไหว้เจ้าที่สันโถแล้วก็ไปกำลังงงแล้วก็ไปกลับมาหาโจ
One hour later.
นี่นะคะถึงโรงแรมทอยแล้วน่ารักมาก ว้าว这个房可以再加一个人吗？
可以啊，230元哦。
好的。然后再接那个什么入住乐园可以吗？
1点钟报房间号用餐就可以啊。多出来的一位大人现吃现付178一位哦，包含2张成人门票。稍后往前面去取您房间包含的。
ตอนนี้เราจะพาไปกินบุฟเฟ่อาหารเย็นที่ดิสนีย์กัน ไม่มีชั้น-1อ่ะ
แต่ว่าเราต้องเดินไปเลย
ไม่รู้อะเราอยู่ชั้นหนึ่งก็ไม่รู้ ลองดูมาดูกัน และอันนี้ก็คือเป็นเมนูนะคะ สามารถสั่งได้เลยทั้งหมดก็คือมี2แผ่นให้แบบนี้ และนี่คือสมุด Toy Story นะคะ ที่เข้าห้องอันนี้น่าจะเป็นแบบของใช้ต่างๆ และอันนี้ก็เป็นคีย์การ์ดเข้าห้อง แล้วก็ที่เข้า park สวนสนุกก็คือเขาจะให้แยกมาเลยอีกหนึ่งใบ น่ารักมาก
เออบู40แล้วนะ
ดูนี่ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแซลมอน แล้วก็อาหารทะเลของเขานะคะ พร้อมกับเนื้อแล้วก็ผลไม้ เริ่มกินกันไปกันต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ เห็ดเหรอ
ไข่เจียวหมู
海鲜毛血旺啊！
อันนี้เมนูอะไรไม่รู้อ่ะ สั่งข้าวหนึ่งจานแล้วเหมือนกัน有米饭吗？
有米饭来一份哈，一份好。
ไม่น่าโดนนะเพราะเราไม่ได้สั่งเลย เดี๋ยวเขาส่งเอง
你好。
เจ๊คนนั้นกลัวเราไม่อิ่มแล้วหรือยังไง
ถามเขาเลยว่าถ้ากินเหลือเป็นอะไร
ถ้ากินเหลือเป็นอะไรไหมเนี่ย
อิ่มมากไม่ไหวแล้วจะอ้วกวันเนี้ยฮัลโหลแม่มาทำอะไร
กินไหมจ๊ะ
มาม่าค่ะมาม่าให้หน่อย
ป้าอยากกินมาม่าครับ
มาม่าครับ
ไม่น่ามีนะมาม่าครับ
แต่มันมีเป็นบะหมี่เลยอ่ะ
อิ่มมาก
Paulinpll กินเยอะใช่ไหมใช่นะรู้เลยเพราะหนูเดินพุงกลางมาเลยมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ลิ้นมันมีเป็นแบบนี้เลยอ่ะเป็นล่ำเป็นสันเลยอ่ะ
อิ่มมาก เอ้ย
Paulinpll ไม่ชอบ
แม่มาดูขนมเค้กแล้วก็ไอติมที่คาเฟ่ข้างๆ ใครชอบ Toy Story คือโซนนี้น่ารักมากดู นี่ อันนี้ก็คือเป็นบันไดเดินขึ้นไปล็อบบี้นะคะ น่ารักสุดๆ เดี๋ยวตอนนี้เรา warp ขึ้นไปดูห้องกันว่าห้องจะเป็นยังไง มีคุณลุงวูดดี้มาหาด้วยนี่ ตอนนี้ได้เวลาไปดูห้องนอนของเราแล้วนะคะ ว่าห้องนอนเราจะเป็นยังไงคุณแม่ก็ยังไม่ได้เห็นห้องเลยใช่ปะ
ยังเห็นแต่ห้องน้าแป้งไง
นี่นะคะขึ้นไปดูกัน ทางเดินไปห้องยังเป็น Toy Story ห้องเยอะมากนี่เป็นห้องน้องทอยแบบนี้เลย
เออเหมือนที่เขารีวิวเลย
เดี๋ยวนะ ถ้าเหมือนกันทำไมเอาให้หนูก็ไม่อยากได้อะแต่เอาไปให้เพื่อนถ้ามันฟรีก็จะเอาไปให้เพื่อนไงเอาไปเป็นของฝาก
จากห้องมันเห็นพลุจากดิสนีย์แลนด์ด้วยนี่ ว้าว โอเคมองอะไรไม่เห็นเลยเจอกันวันพรุ่งนี้ในดิสนีย์แลนด์ปาร์คค่ะทุกคน บ๊ายบาย